วันนี้มีเว็บใหม่มาแนะนำ
จริงเหรอ
นี่เล่นละ
ไหนขอหน่อย
ได้นี่ไง เอาสิ
เออ แตกดีไหม
ดีนี่เล่นได้ตั้งหลายตาแล้ว
อืม
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย นี่ไง
เยี่ยมโคตรดีอ่ะ
เฮ้ยเว็บนี้โคตรดีอ่ะไอ้เหี้ย
เยี่ยมาจากไหนวะ
โอ้
โอ้ย สุด
เว้ยไหลดิ โอ
ๆนี้
ย่
แตกดีไหม
เหี้ยแม่งกินนิ่มว่ะ
สุดว่ะ
โอ้
เฮ้ย
ยนั่นนั่น
เออ
หญิงระวังหน่อยนะของแบบเนี้ยมันหลอกกันได้ง่าย
เออน่าไม่เสียหรอกได้อยู่เนี่ย
เออกี่ได้ตั้งพันห้า
เออ
แตกต้องบ่อย
ใช่
เออ
วันนี้เล่นอีกปะ
เล่นไม่แตกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เล่นผิดสูตรหรือเปล่า
หมดตัวแล้ว มีสูตรด้วยเหรอ
มีดิ
ไม่เอาแล้วหมดตัวแล้ว
เล่นไปเรื่อยๆดี
รู้ด้วย
ไม่ได้เลยเว็บเองอ่ะ
เออ
เออ
ทิ้งใจมีค่าแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากเล่นตอนไหนก็บอกละกัน
โอเค
ไม่ได้เลยว่ะ
เออ
ไม่เล่นแล้วไม่น่าเชื่อมันเลยว่ะ
พอเลยพอเลย
นี่ได้โคตรเยอะอะ ไม่เห็นเสียเลย เฮ้ยไม่เห็นได้เลยวะ กูจะไปหายืมตังค์ใครวะอีกสองคนก็ไม่ได้ทุนทุนก็ไม่ได้
ๆหญิงเป็นไร
เล่นสล็อตแล้วเสียแล้วดิ เงินก็ไม่ได้แล้วเนี่ย อีกสองคนก็ยังไม่ได้ทุนเลย
งั้นเราให้ยืมไหมแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
คืออะไรอ่ะ
หญิงต้องเลิกเล่นสล็อตเพราะว่ามันผิดกฎหมาย
ได้ต่อไปนี้จะไม่เล่นแล้ว
ดีแล้วคนเราอ่ะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เขาอยู่ข้างหญิงนะฟิวก็ด้วยใช่ เราไปเริ่มต้นใหม่กันนะ
โอเค